กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหบกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน โดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีพฤษภครับ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวจุลตนุ หรือดาววาสนานะครับ ในเดือนนี้ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับ เป็นตำแหน่งพิเศษที่เรียกว่าราชาโชค และเป็นตำแหน่งพิเศษเฉพาะคุณนะครับ เปิ้นฮ้องว่าอุดมเกณฑ์ตัวนะครับ วาสนาโดยรวมยังคงโดดเด่นยังคง มีเรื่องของพลังความ ช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าราชาโชคหมายถึงมีคนช่วยเหลือครับ โดยคนโดยทั่วไปแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงนิยมชมชอบช่วยเหลือคนดีครับเรื่องของการใช้ชีวิตโดยรวมแล้วก็การทำงานนะครับ ทั้งนี้ดาววาสนาของคุณเนี่ย สถิตที่เรือนสหัชชะ ช่วงนี้ได้เกี่ยวข้องกับคนหมู่นะครับ ได้มีโอกาสได้เดินทางระยะใกล้หรือว่าติดต่อประสานงาน มีเครดิต มีความโดดเด่น มีชื่อเสียงครับ มีความน่าเชื่อถือตัวนะครับ เพราะว่าสหัชชะมันยังหมายถึงการสังคมด้วยนะครับ หรือใครที่ทำงาน ก็มีโอกาสได้ อู้คุย มีโอกาสได้พบเครือข่ายใหม่ connection ใหม่อย่างคุณเนี่ยเข้าค้นได้ง่าย แล้วก็มีโอกาสช่องทางและได้ หรือว่าการงานที่มันหนักขึ้นนะครับ เราไปขยายที่ดวงการงานทำกรรมนะครับ และทั้งนี้นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวจุลอริของคุณด้วยนะครับ มาสถิตสหัชชะแต่เป็นราชโชคนะหมายถึงว่า อุปสรรคอย่างที่มันเคยค้างคานะหมายถึงถ้าการทำงานเนี่ยกับคนผู้นักแล้วมัน ช่วงก่อนๆถ้ามันมีเรื่องของติดขัด คุณทำสามารถใจความสัมพันธ์เนี่ยในการอู้คุยกันแล้วก็ปรับความสัมพันธ์ให้ดีนะครับ ในการทำงานมันก็จะง่ายขึ้น หรือการใช้ชีวิตโดยรวมในปกติเนี่ยเรื่องของครอบครัวก็ดีขึ้นนะครับ มีโอกาสได้อู้คุยกันมากขึ้น แล้วก็ยังความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับ วาสนาโดยรวมนี่โดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับ ท่านี้ครับคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวจุลพันธุนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยมาสถิตอยู่ที่เรือนวาสนาของคุณของกำนะครับ ก็แปลได้ว่าวาสนาโดยรวมของคุณจะได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ครับ เรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินหรือว่าอาคารหรือว่ารถยนต์นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ มรดกก็ต้องอู้คุยกันให้ดีเคลียร์ใจกันได้แล้วคุณก็มีโอกาส ได้รับผลประโยชน์นะครับทางครอบครัวทางเครือญาติเรื่องของที่ดินหรือว่าเรื่องของบ้านนะครับ วาสนาโดยรวมเนี่ยและยังหมายถึงว่าคุณยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการคิดนะที่จะหาโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะฮะมีบ้านมีรถที่ดินได้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการขายก็มีโอกาสขายได้นะครับ ได้ราคาที่ดีถูกใจคุณอย่างแน่นอนนะครับ หรือใครต้องการซื้อก็มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านที่ดิน ได้เป็นของดีแล้วก็ถูกโฉลกกับดวงของคุณด้วยนะครับ ดวงการงาน จาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจริญกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและการหน้าที่ครับในเดือนนี้ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ตีเรือนวินาศนะครับแต่ครองตำแหน่งเทวีโชคอยู่เรื่องของ การงานเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคมีอย่างทดสอบอยู่พ่องครับเรื่องของงานยากไปแล้วมีเกณฑ์ต้องแก้ไขปัญหากำนะครับแต่มันงานอาจจะรู้สึกว่าติดขัดล่าช้าอยู่พ่องแต่โดยรวมเนี่ยคุณยังมีปัจจัยอื่นนะครับเรื่องของตัวช่วยอยู่ครับ เปิดโรงงานนะครับใครทำงานบริษัทองค์กรยังมีเปิดโรงงานหรือมิตรแต่ยังดีครับช่วยเหลือคุณนะเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวจุลลาภะมาตัวสถิตเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับยังช่วยเหลือ เรื่องของงานนะครับยังเขาเรียกว่าช่วยเหลือจากข้างหลังเบื้องหลังนะครับใครที่ทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยมีเปิดโรงงานมิตรแต่แน่นอนนะครับแล้วก็ดาวพระเสาร์ครับดาวจุลสุภะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงสนับสนุนคุณดีครับอยู่ในเรื่องการงานนะครับชัดเจนว่างานแม้จะมีอุปสรรคอยู่พ่อง มีเกณฑ์ต้องแก้ไขนะต้องปรับปรุงแต่มีคนช่วยเหลืออยู่แล้วครับ พยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับจะไป เก่งคนเดียวนะครับงานจะลำบากนะครับส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้า จะงานอาจจะมีเรื่องของทำมาค้าขายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของติดขัดรายจ่ายพ่องหรือว่าต้นทุนการสินขายสินค้าและบริการเนี่ยต้นทุนอาจจะสูงขึ้นหรือว่าเรื่องของปัจจัยอื่นนะครับเป็นอุปสรรคทดสอบอยู่พ่องแต่คุณยังมีลูกค้ารายใหญ่หรือว่าลูกค้าประจำเนี่ยยังคงสนับสนุนอุดหนุนช่วยเหลือซื้อสินค้าและบริการของคุณอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับ วันที่สองถึงสิบแปดมิถุนายน ดาวพระพุธเจริญพุทธะนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนวาสนาของคุณนะครับก็มีโอกาสนะครับได้เห็น โอกาสช่องทางงานใหม่ๆนะครับใครที่ทำงานประจำหรือว่างานเดิมงานเดียวอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสเห็นได้ได้เสริมช่องทางงานใหม่ด้วยนะครับ ใครที่ขายของอยู่ก็มีโอกาสเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆสินค้าตัวใหม่หรือบริการใหม่ๆได้นะครับเนี่ยแล้วมีโอกาสราบรื่นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ดาวพระพุธเจริญพุทธย้ายราศีแล้วมาสถิตอยู่ที่เรื่องการเงินโดยตรงนะครับ เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีตัวสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าวาสนาเรื่องของ งานใหม่แล้วมันจะสร้างเงินสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินให้กับคุณ ได้อย่างดีเลยนะครับใครที่เตรียมการไว้แล้วในช่วงต้นเดือนก็ เนี่ยได้เลยนะครับพวกงานใหม่เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มของสินค้าและบริการนะครับที่ใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเนี่ยทุ่มเทให้เต็มที่เลยนะครับสินค้าตัวใหม่ก็มีโอกาสขายได้นะครับขายได้ดีตัวนะครับ ทั้งนี้ครับเรามาดูดาวพระจันทร์นำกำครับดาวจุลสัชชะของคุณในเดือนนี้ ช่วงที่ย้ายราศีเราต้องระมัดระวังคือช่วงวันที่สองถึงสี่นะครับมาสถิตอยู่ที่เดือนปัตตานีแต่อ่อนกำลังเป็นนิดนะครับแล้วก็ช่วงวันที่ห้าถึงหกมาสถิตอยู่ที่เดือนมรณะนะครับ ใครที่ทำงานทั่วไปนะครับโดยงานเฉพาะงานบริษัทองค์กรเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงวันที่สองถึงหกมิถุนายนนั่นแหละครับในการติดต่อสื่อสารการประสานงานนะครับมีโอกาสที่จะบ่เข้าใจกันหรือผิดพลาดกันได้นะครับและเป็นการทำงานกับคนต่างเพศคุณก็ต้องเตรียมการให้ดีนะครับต้องพยายามถนอมน้ำใจกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นงานใหญ่ๆกับช่วงนี้เตรียมการให้ดีรอบคอบนะครับหรือว่าถ้าเลื่อนไปได้ก็ดีนะครับหรือถ้าเลื่อนไม่ได้ก็เตรียมการให้ดีครับเรื่องของการติดต่อสื่อสารเอกสารสัญญาต่างๆครับดูให้ดีให้รอบคอบครับ ก็จะผ่านช่วงงานช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ โดยในเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน จาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับเดือนนี้มีการย้ายราศีครับโดยในช่วงต้นเดือนครับวันที่สองถึงสิบแปดมิถุนายน ดาวจุเรือนการเงินของคุณ มาสถิตอยู่ที่เรือนวาสนาของคุณครับช่วงนี้โดยรวมถือว่าดีนะครับมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับการเงินเงินก้อนหรือว่าการหมุนเงินการบริหารจัดการทรัพย์สินเรื่องของเงินนะครับ ถือว่าวาสนาโดยรวมเรื่องของการหารายได้ดีนะครับใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้ทุ่มเทนะเปิดกิจการร้านค้าให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าสัมพันธ์กับวาสนาโดยตรงเนี่ย ถ้าขยันนักก็ได้นักครับนักเป็นพิเศษตัวนะครับมีโอกาสเรื่องของรายได้เสริมพิเศษตัว แล้วก็ช่วงวันที่สิบเก้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินคุณย้ายราศีแล้วนะครับยกเขาสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระเรือนการเงินนั่นแหละครับเป็นเกษตราธิบดีเป็นดาวที่ให้คุณโดยโดยแท้จริงเลยนะครับเรื่องของการเงินการหารายได้เนี่ยใครทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับงานพิเศษหรือว่าออเดอร์คำสั่งซื้อใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวร่างกายก็มีโอกาส สร้างรายได้เม็ดเงินให้กับคุณจัดหนักนะครับ ทำงานบริษัทก็หมายถึงบางครั้งได้รูปแบบของของกำนันสินน้ำใจก็ได้นะครับหรือเป็นสตังค์เนี่ยให้ช่วงเนี้ยต้องบอกว่าการหารายได้คุณดีและโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับ โดยในช่วงนี้นะครับวันที่สิบห้ามิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนนะครับดาวพระอาทิตย์ครับดาวเจริญพันธุก็ยังย้ายราศียกเข้าสถิตอยู่ที่เรือนการเงินของคุณของกำนะครับเป็นตำแหน่งดวงราชาโชคตัว โชคแบบพระราชากันเลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ใครที่ทำธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ มีโอกาสนะครับปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะใครเป็นเซลล์ใครเป็นนายหน้าก็มีโอกาสขายบ้านขายที่ดินขายทรัพย์สินหรืออาคารยังได้นะครับแล้วก็ขายรถยนต์ได้ตัวนะครับมีโอกาส ได้ราคาคอมมิชชั่นหรือว่าได้รับเรื่องของสินน้ำใจและการตอบแทนที่หนักขึ้นนะครับ และยังหมายความรวมถึงว่าใครที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินอยู่แล้วก็มีโอกาสขายได้เร็วนะครับได้ได้ได้ราคาดีถูกใจคุณแน่นอนครับการเงินโดยรวมถือว่าดีจะนักครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ โดยในเดือนนี้หากเจ้าลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ สิบเจ็ด บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวจุลปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักนะครับ ในเดือนนี้ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ตีเรือนศาสตร์ชานะครับตำแหน่งอ่อนกำลังนะเป็นห้องนิดดังนั้นในช่วงนี้สำหรับเจ้าลัคนาราศีพฤษภไผตีมีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วนะครับควรประคับประคองถนอมน้ำใจกันให้ดีนะครับอู้คุยกันให้ดีแล้วก็พยายามใช้เหตุผลเป็นหลักนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งเรื่องของอารมณ์ความฉุนเฉียวด้วยนะครับจะได้ก็ต้องอ่าพยายามใจเย็นๆแล้วก็กึดให้ดีก่อนอู้นะครับก่อนสื่อสารก่อน อู้คุยกับแฟนกับคนฮักหรือว่าคนในครอบครัวนะครับพยายามอู้คุยกันให้ดีแล้วก็ พยายามใส่ใจกันให้หนักขึ้นนะครับช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่กันนะครับประคับประคองก็จะผ่านช่วงเวลาเดือนนี้ไปได้ด้วยดีเป็นปกตินะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีพฤษภผู้ที่ยังโสดนะครับดูดาวพระศุกร์แล้วก็เจริญพุทธะนะครับ ช่วงนี้เจ้าลัคนาราศีพฤษภผู้ที่ยังโสดเนี่ย มีโอกาสสูงครับที่จะได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจนะครับเพราะว่าคุณมีเสน่ห์อย่างหนักนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคด้วยนะครับคุณจะมีคนมาสนใจมาอู้คุยเข้ามาหาคุณนะครับ บอกว่าอาจจะหนักกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณมีเสน่ห์แล้วก็เข้าตากันอู้คุยกันได้นะครับเพราะว่า มีโอกาสที่จะอู้คุยแล้วก็สื่อสารกันรู้เรื่องมีเกณฑ์ที่จะมีคนรู้จักคุณเนี่ยแนะนำมาให้รู้จักกันแล้วครับหรือว่า มีโอกาสที่จะอู้คุยกันแล้วเนี่ยเข้ากันได้นะเรื่องของการเงินหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมีทัศนคติทางด้านการเงินใกล้เคียงกันนะครับก็เปิดใจอู้คุยกันได้นะครับแล้วก็พยายามดูใจกันยาวๆแล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ครับ โดยในเดือนมิถุนายนหากเจ้าลัคนาราศีพฤษภ ต้องการเสริมดวงด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภเจ้าลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคและการเสี่ยงดวงครับ ในเดือนนี้นะครับมีการย้ายราศีสองเตี่ยช่วงวันที่หนึ่งมิถุนายนดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนวินาศครับฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคเลขเสริมดวงคุณก็คือเลขเกี่ยวกับของตีชำรุดหรือของที่เสียหายอยู่นะครับหรือของตีหายไปนะครับถ้าซ่อมแซมบ้านก็คือเลขทะเบียนบ้านครับถ้าซ่อมแซมรถก็คือเลขทะเบียนรถนะครับ หรือเลขสามครับ และช่วงวันที่สองมิถุนายนจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับ ดาวพระพุธย้ายราศีโยกเข้าสถิตอยู่ที่เรือนตนุเรือนวาสนาของคุณนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดเลขอายุของคุณ หรือเลขใต้สิบสามหลักของคุณนั่นแหละครับหรือเลขหกครับ โดยในเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงแต่ด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้เสาเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้า ไปทางทิศเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ